คลิปนี้ผมจะมาเล่าหนึ่งความภาคภูมิใจของผม กับเส้นทางการเดินป่าระยะทาง หกจุดห้า กิโล และผู้หญิงคนนี้มีนามชื่อว่าพี่หมวย พี่หมวยเป็นผู้หญิงที่มีอายุขึ้นต้นด้วยเลข แล้วแต่อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขไม่สามารถทำอะไรผู้หญิงคนนี้ได้เลย
คุณแม่กับข้าว กะเพราไข่ของเขา
พวกเราจะเรียกพี่หมวยด้วยคำแทนตัวสั้นๆว่าแม่ แม่เป็นคนที่ทำให้เกิดทริปภูสอยดาวนี้ขึ้นมา นี่น่าจะเป็นเส้นทางการเดินป่าระยะไกลที่สุดตั้งแต่แม่เดินมานะ อยากจะบอกแม่ว่าเส้นทางนี้เดินง่ายนิดเดียวที่เหลือยากหมด ตั้งแต่จุดเริ่มเดินจนถึงเวลานี้แม่ยังคงดูชิลอยู่เลยอะแม่ใช้เวลาไม่นานฮะ แป๊บเดียวก็เดินมาถึงจุดพักแรกคือจุดเนินส่งญาติ ทริปนี้แม่ได้ร่วมทางกับน้องเบสนักร้องวงสวัสดี และเจอน้องมีนาไอดอลการเดินป่าของผม หลังจากนั้นเราก็เดินกันต่อเพื่อพิชิตเนินต่อไป และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากป้ายเนินส่งญาติเนี่ยมันเป็นทางชันที่รู้สึกว่ายาวนานที่สุดเราตุยแล้วตุยอีกแต่แม่กลับไม่บ่นเลยเพราะแม่ด่าอย่างเดียวตลอดทาง
ยิ้ม ยิ้ม โอ้ยขาเขินไม่มีแรงแล้ว ถึงแล้วเนินมรณะเนินสุดท้าย เฮ้ย นี่ดันแม่จนถึง เฮ้ย เหลือ ชั้นสุดท้ายละเนินสุดท้ายนู่น สบายมากเลยนะ ดีใจมาก ดันผู้หญิงคนนี้จนมาถึง ถึงสักที ไงแม่สวยไหม ไงหายเหนื่อยยัง ยัง สุดท้ายละ สิ้นสุดเนินมรณะ มุ่งหน้าสู่ลานสน ถึงของจริง คุณคือผู้พิชิต <laughs> ผู้สอยดาว โคตรภูมิใจ พาผู้หญิงคนนี้มาถึง แต่ยังไม่จบนะ แค่ป้ายผู้พิชิตเดี๋ยว ลานสวนอีก ห้าร้อยเมตร ไป
และนี่แหละครับหนึ่งในความภาคภูมิใจของผมสำหรับทริปภูสอยดาวแต่เอาจริงๆแล้วสำหรับภูสอยดาวแล้วเนี่ยไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เป็นมือใหม่หรือมือเก่าขอเพียงแค่เดินเรื่อยๆเหนื่อยก็พักเดินในจังหวะของตัวเองยังไงก็ถึงเหมือนพี่หมวยทุกคน